สวัสดีค่ะปุ๊กนะคะคลิปนี้นะคะปุ๊กจะมารีวิวกระเป๋าที่ถือแล้วสวยมากอีกรุ่นหนึ่งนะคะมีพี่ๆหลายท่านที่มาที่โชว์รูมเรานะคะแล้วได้เห็นรุ่นนี้ช็อปกันไปหลายคนแล้วนะคะนี่คือรุ่น Fina นะคะสวยมากเลยใช่ไหมคะ เป็นกระเป๋าที่ถือได้แบบนี้นะคะหูถือจะ สั้นแบบนี้เพื่อจะถือตำแหน่งแบบนี้อย่างนี้นะคะเราก็สามารถเป้ได้ มีสายเป้คล้องไว้ให้ด้านหลังแบบดูแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวปุ๊กเป้ให้ดูแล้วก็นี่คือสะพายได้ของทางด้านนี้และด้านนี้นะคะ ก็คือจะสะพายได้ นี่คือรุ่น Fina ในราคา 2,590 บาทเท่านั้นนะคะผลิตจากผ้าไนลอนพรีเมียมโพลีเอสเตอร์ที่มีความเหนียวทนทานน้ำหนักเบาและสามารถกันน้ำได้ 80% ค่ะ หมายความว่าเม็ดหยดน้ำละอองฝนนะคะที่ตกลงบนผิวสัมผัสนี้ก็จะกองเป็นเม็ดนะคะแล้วก็ไหลผ่านไปถ้าเราเขย่าแบบนี้แล้วก็เช็ดให้แห้งจัดเก็บให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งเพื่อยืดอายุการใช้งานนะคะ รุ่น Fina นะคะจะมีเป็นพวงแถมแบบนี้ให้ไปตามนี้เลยนะคะแล้วก็โลโก้ Candy Flower แบบนี้ในสัญลักษณ์ของ Candy Flower คือใบ Clover นะคะใบสี่แฉกแบบนี้สัญลักษณ์ของรักแท้และโชคดีค่ะพี่ๆท่านไหนที่ได้ไปก็จะได้โชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนแบบนี้สามารถใส่จุใช้คุ้มใช้ได้ทุกวันแล้วสวยหรูดูดีแบบนี้นะคะเพราะว่าเนื้อผ้าไนลอนพรีเมียมเนี่ยเขาจะมีความมันเงาอย่างนี้อยู่แล้วนะคะสวยมากเลยใช่ไหมคะนี่คือสีครีมนะคะที่ปุ๊กถืออยู่ เป็นสีครีมสวยมากทีเดียวปุ๊กเป้ให้ดูแบบนี้นะคะ ปุ๊กเลื่อนหน่อย สามารถเลื่อน สั้นเลื่อนยาวได้นะคะ นี้ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำสาย1เส้นนะคะเก็บเป็นอะไหล่สแปร์ไว้แล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งมาคล้องเป็นสายสะพายยาวทางด้านนี้ได้แบบนี้นะคะ นี่คือรุ่น Fina ในราคา 2,590 บาทนะคะนี่คือสีครีมถือแบบนี้ค่ะ เรามาดูขนาดการใช้งานของรุ่นนี้กันนะคะ ความกว้างนะคะ27 เซนแล้วสูง31 เซนฐาน11 เซนนะคะตรงฐานก้นมีหมุดตอก4มุมแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวหนังนะคะจะเป็นไมโคร PU ไมโคร PU ทุกขอบมุมนะคะแบบนี้เกรดพรีเมียมนะคะถือมาจะสวยแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูช่องด้านในพร้อมๆกันนะคะว่ามีช่องการใช้งาน8ช่องอย่างไรบ้างเริ่มตั้งแต่ช่องด้านหน้านะคะก็จะมีซิปอย่างนี้ไว้ใส่เหรียญใส่ปากกาอะไรได้นะคะตรงนี้ เป็นช่องที่1ซิปอะไหล่เป็นเกรดพรีเมียม AA นะคะสีทองอ่อนรูดลื่นมากทางด้านหน้าจะเห็นว่าไม่มีเหมือนจะไม่มีซิปเลยแต่เป็นซิปซ่อนอยู่ทางด้านในแบบนี้นะคะอย่างนี้ ลึกมากสามารถล้วงได้ลึกแบบนี้เลยค่ะนี่คือช่องที่2นะคะ หูจับนะคะเป็นไมโคร PU สวยมากนะคะ มาช่องที่ 3 โอ้โหซิปรูดลื่นมาก จะสังเกตว่าซิปของช่องที่ 3 นี้เราจะทำเป็นหัวซิป 2 หัวนะคะ เพื่อให้ยืดหยุ่นและสะดวกต่อการใช้งานของคุณลูกค้านะคะ ก็รูดทางด้านไหนก็ได้ ปิดทางด้านไหนก็ได้นะคะ ช่องที่ 3 ก็จะกว้างโล่งใหญ่แบบนี้นะคะ ผ้าด้านในเป็นผ้าคัตตอนเนื้อนิ่มแบบนี้สวยมากค่ะ หนาอย่างหนานะคะ ช่องที่ 4 เป็นช่องนี้นะคะ แล้วนี่คือช่องที่ 5 จะมีกระดุม ไว้ ปิดได้ด้วยแบบนี้ เป็นช่องใหญ่นะคะ แล้วก็มีกระดุมปิด ช่องที่ 6 นะคะ จะอยู่ทางด้านหลัง จะอยู่ทางด้านหลังแบบนี้ ลงได้ลึกเลยค่ะ ช่องที่ 6 นะคะ จะเห็นว่าทำเป็นซิปซ่อนอีกเช่นกันนะคะ แบบนี้ ช่องที่ 7 จะเป็นช่องข้างๆแบบนี้ค่ะ สามารถล้วงเก็บตรงนี้ได้ต่างหากด้วยอ่ะ แบบนี้ นี่คือช่องที่ 7 และนี่คือช่องที่ 8 นะคะ รูข้างๆสองข้าง กระเป๋า2ใบนี้จะไม่ได้เชื่อมต่อกันนะคะ เย็บเป็นคนละช่องแบบนี้นะคะ นี่คือรุ่น Fina ในราคา 2,590 บาท 8 ช่องการใช้งานนะคะ หนัก 580 กรัมนะคะ สามารถถือได้สะพายได้และเป้ได้ค่ะ เราไปดูฟังก์ชันการใช้งานพร้อมๆกันอีกทีในสี Onyx Black คือสีนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวปุ๊กถือให้ดู เงามากหรูมาก สีดำเนี่ย Onyx Black เขาจะมีความมันเงาอยู่แล้วในเนื้อผ้าไนลอนพรีเมียมนะคะ จะมีความมันเงาแบบนี้เลยค่ะ สวยมากจริงๆ นะคะ แล้วก็เป้ปุ๊กเป้ให้ดูนะคะ เป้ได้ แบบนี้ เป้ด้านหลัง จะมีสายให้ไป2เส้นแบบนี้นะคะ สวยมากขนาดไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่ ใครต้องการความจุหน่อยนึง Fina ใช้ดีแน่นอนนะคะสำหรับใครจะเที่ยวเมษาพฤษภานี้กำลังมองหากระเป๋าที่จะถือแล้วสวยๆ ดูดีดูหรูนะคะ ใช้งานได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวอย่างเดียวนะคะ ใช้งานได้ทุกวัน Fina เลยค่ะ ปุ๊กแนะนำเลยนะคะ สวยมากค่ะ แต่ว่าสินค้านะคะเป็นสินค้าที่ใหม่ผลิตมาน้อยอยู่นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีน้อยอยู่ ท่านไหนพี่ท่านไหนที่เห็นคลิปรีวิวนี้แล้วถูกใจนะคะ อยากให้รีบสั่งซื้อกับพี่แอดมินใน Inbox หรือ Line @candyflower ได้เลยค่ะ เพราะสินค้ามีมาน้อยจริงๆนะคะ นี่คือสี Onyx Black สีดำ ตัวนี้จะถือ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็เป้ อันนี้สะพาย ปุ๊กสะพายให้ดู เลื่อนสายหน่อย สะพายมา ก็จะสวยประมาณนี้ นี่นะคะ สีถัดมาสีนี้เดี๋ยวปุ๊กเป้ให้ดูเป้ให้ดูแล้วหรือยัง สายเป้นะคะเกี่ยว2เส้นทางนี้นะคะอะไหล่หนามาก หนาและพรีเมียมมากๆนะคะแบบนี้ เป้มาเลย สวยมากล้วงหยิบของเก็บของสบายคล่องแคล่วต่อการใช้งานคล่องแคล่วต่อการนำไปเที่ยวมากๆเลย นี่ แบบนี้อย่างนี้นะคะ สีครีมสวยมาก นี่นะคะ เป้ให้ดูแล้วนะคะแล้วก็ สะพาย สีครีม อยากให้ดูเห็นดีไซน์ detail ชัดๆนะคะเป็นลูกเล่นนะคะ ของทรงนี้ กระเป๋าจะไม่ได้เป็นทรงแข็งเป๊ะในทุกๆมุมนะคะทำเพื่อให้ยืดหยุ่นต่อการใช้งานในการใส่ของเข้าไปถ้าเราใส่ของน้อยมันก็จะฟีบลงนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ นี่คือจะเป็นทรงเป็นสไตล์ของเขานะคะนี่คือรุ่น Fina รุ่น Fina 2,590 บาทสีครีมนะคะ ต่อไปสีน้ำเงิน สีที่มีพร้อมทรงอีกสีหนึ่งคือสีน้ำเงินนี้เป็นรุ่นเดียวนะคะที่ทำเป็นถือได้สะพายได้และเป้ได้ในสีนี้นะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวปุ๊กสะพายให้ดู สะพายได้แบบนี้นะคะ สวยมากค่ะสีนี้สวยมากจริงๆค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะผู้ขอย้ำนะคะพี่ท่านไหนที่ถูกใจเมื่อเห็นคลิปรีวิวนี้แล้วนะคะ ห้ามพลาดนะคะสั่งซื้อสอบถามกับพี่แอดมินก่อนได้นะคะใน Line @candyflower หรือจะเป็นใน Inbox นี่คือสีสุดท้ายคือสีเขียวนะคะ สีเขียวเมื่อกี้สีน้ำเงินปุ๊กยังไม่ได้เป้ให้ดูใช่ไหม สีเขียวสวยมาก นี่คือรุ่น Fina สวยมากเลยใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ของ Candy Flower by Clover นะคะแบบนี้ ครบแล้วนะคะ ตัวนี้สะพายแล้ว แบบนี้นะคะ ก็ สินค้ารุ่น Fina ทั้งหมดมี 4 สีนะคะ ราคา 2,590 บาทนะคะ โดยได้ไปจะมีตัวแถม คือตัวผงห้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ของ Candy Flower ห้อยไว้ตรงนี้แบบนี้นะคะ ในราคา 2,590 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ Fina นะคะ ก็สามารถสอบถามพี่มินใน Inbox หรือ Line @candyflower ได้นะคะ วันนี้ปุ๊กขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ